สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด subscribe ทางช่องซีบีครับ งงวะพี่น้องงงวะนี่ ซีบีก็งงเลยนี่ หลังจากที่จบโชว์ของอุ๋งอิ๋งครับ หลังจากจบโชว์ของอุ๋งอิ๋งนะครับเนี่ยครับ หลังจากที่จบโชว์ของลูกสาวครับ แฟนคลับ เอฟ ซี บังดู แบบไหนเนี่ย พี่น้องมึงเอา แบบไหนครับ แบบไหนครับพี่น้องครับ ปรากฏการณ์นี่คืออย่างครับ ปั๊มปั๊มปั๊มครับปั๊ม เป็นปรากฏการณ์อีหลีครับ แสดงว่าแฟนคลับตัวยงหรือว่าแฟนคลับอีหลา หรือว่าแฟนคลับบอโจ้ แม่นบ่ครับนี่ครับนี่ครับเบิ่งเอาครับ คือหลังจากจบโชว์ของผู้บริหารหนุ่มมัดโกโจยมนินทร์ครับ หรือว่าจบโชว์ของอีหลาองค์หญิงครับ แฟนคลับนี่แหละครับเริ่มทยอยออกครับพี่น้องครับ งงครับพี่น้องครับ ซีบีก็งงครับ แฟนคลับงงน้ำซีบีป่ะนี่ แต่ผมว่ามันคือปรากฏการณ์ดีของแท้ดีครับ มองได้เลยทางสังกะสี
อ๋อมาตั้งซีได้ป่ะครับ
ครับ ได้เลยครับ
แม่นป่ะครับ
ครับ นี่แหละครับ เป็นอย่างที่เขาแบบ มองเห็นเลยว่า แฟนคลับที่มาเนี่ยพออีหลาอีหลีครับ เพราะ ผู้บริหารอีหลีครับ พอจบโชว์ครับ เพิ่นทยอยออกกลับบ้านครับนี่ครับ อันนี้คือหน้าประตูนะครับ เพราะว่ายังครับมื้อนี้วันอาทิตย์ครับพี่น้องครับ เพิ่นก็สิกลับบ้านเนาะแล้วก็ พักผ่อนตัวมื้ออื่นเฮ็ดงานครับมื้อวันจันทร์เนาะ แต่นี่คือหน้าประตูครับพี่น้องครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ทยอย รับครับ หลังจากให้กำลังใจลูกสาวแล้วนะครับหลังจากที่ให้กำลังใจผู้บริหารหนุ่มมัดโกโจยมนินแล้วครับนี่ครับ ทยอยกลับครับ มื้อนี้สุดยอดอีหลีครับแฟนคลับทาง บางพลีนะครับทางแพร่กษาบางปูนะครับ ทางสมุทรปราการนะครับ ให้การต้อนรับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอย่างดีครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับ ความจุอีหลีนี่ก็ประมาณ โอ้บ่ต่ำกว่าห้าหกพันนะครับ ในมื้อนี้ครับยืนยันจากผู้จัดนะครับ สามพัน กว่าๆนะครับ ยืนยันแล้วนะครับ สามพัน กว่าๆนะครับ บัตรราคานะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ นี่แหละครับ แฟนคลับ เอฟ ซี เริ่มทยอยกลับนะครับ เพราะมื้ออื่นเฮ็ดงานเด้ แล้วก็อีกอย่างคือสิใกล้สิ้นปีแล้วครับ เข้าใจนะครับกับคนทำงานนะครับ ชั่วโมงนี้ต้องรีบนะครับ เก็บชั่วโมงนะครับ โอทีหรือว่าชั่วโมงในการทำงานครับ เพื่ออย่างครับ เพื่อผลประโยชน์นะครับ ของโบนัสสิ้นปีนะครับ ไปอย่างตามมึงครับอย่างตาม อย่างตามมึงครับ นี่ อันนี้คือด้านหน้างานนะครับ พี่น้องครับ นี่ แฟนคลับ เอฟ ซี เริ่มทยอยกลับ หลังจากที่โชว์อุ๋งอิ๋งจบแล้วนะครับ บรรยากาศแบบนี้ผมมีเห็นนะครับ เออซีบีเคยเคยเห็นคลิป หรือว่าเคยนำเสนอไปแล้วนะครับ ว่างงเกิดอย่างขึ้นนะครับ หลังจากโชว์อุ๋งอิ๋งจบแล้วนะครับ แฟนคลับที่ที่แบบทยอยกลับนะครับ เดี๋ยวซีบีเข้าใจเลยอ่า ว่าคนที่มาดู สาวน้อยเพชรบ้านแพงซูเมอร์นี่ เพราะอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับ อันดับหนึ่งเลยนะครับอีหลีอันดับหนึ่งเลย พอจบโชว์ปุ๊บส่วนใหญ่ก็จะ ทยอยกลับครับเพราะว่า ด้วยภาระหน้าที่การงานเนาะเออเขาเข้าใจกันละ แต่ทุกคนที่มาดูเนี่ยเพราะรักวงสาวน้อยจริง ๆ นะครับ อาจจะบ่ได้ อยู่ชมนะครับ งานจนจบนะครับ แต่ส่วนใหญ่คนที่อยู่จบจริง ๆ เนี่ย ส่วนใหญ่นักดื่มนะครับ นักดื่มหรือว่า ขี้เมานะครับ หรือว่า เอ่อคนที่ฮักใน หมอลำอีหลีนะครับอ่า ไปชมบรรยากาศครับซีบีที่บอยบอกยังหลายครับให้ชมบรรยากาศคนยังออกดีกว่า บัดนี้สิพาเข้าไปเบิ่งได้บัดนี้ ข้างใน ครับย่างออกมาแล้วนะครับ ข้างใน สิเหลืออยู่หลายปานใดครับ ไปเบิ่งกันครับ นี่บรรยากาศข้างในเลยครับ บ่ได้แตกต่างครับ คนก็ยังหลายอยู่คือเก่าครับพี่น้องครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ นี่แหละครับ แต่อาจสิภาคใต้นิดหน่อยครับ แต่ว่าคนก็ยังหลายอยู่คือเก่าครับ พี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะพี่น้องนะ คนยังหลายอยู่คือเก่าครับพี่น้องครับ โอ้ยแต่ละคนม่วนอีหลีครับพี่น้องครับ พูดเลย มึงดู ขาเดาขาแดน เอามืออย่าลืมอย่าพลาดครับพี่น้องครับ เจอกันที่อำเภอลาดยาวนะครับ เจอกันที่อำเภอลาดยาวนะครับ นครสวรรค์ครับ ศาลวัดไก่ต่อนะครับอ่า เจอกันครับพี่น้องทั้งโซนภาคกลางครับ เจอกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงครับมือครับคลิปนี้ฟังไว้สักนิดเด้อผู้ใดนะครับ ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับ ศิลปินรับเชิญนะครับ พี่เพชรสหรัฐรวมถึงแมนมาริวันนะครับ ที่จะมารับเชิญในไลฟ์สดกลุ่มนี้จะถึงนี่นะครับฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ ทักไปที่สาวน้อยเพชรแฟนแฟนเพจเด้อ นะครับ พูดล่ะ ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย ขาเดาขาแดนครับนี่ครับ ตัวยงครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับพี่น้องครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ